ท่านผู้ฟังที่เคารพเพิ่นว่าเกิดเป็นคนมาแล้วรักษาคนให้มันอยู่เด้ออย่าเป็นคนแต่ล่างใจนั้นเป็นผี คันนั้นเป็นจังสี่เขาเอิ้นว่าคนเสียเด้ ให้รักษาเจ้าของเองจังสิเหลือคนไว้ เพิ่นว่าคนนี่คนแท้ๆครับ ถึงก้นจังเป็นคน คันเป็นผู้ยิ่งก็อย่าเป็นยิ่งหมุนเด้แนวยิ่งมักง่าย ยิ่งเพิ่นว่ายิ่งแท้ๆแน่แล้วจังค่อยยิ่งเด้อคันเป็นผู้ชายเด้บาดนี้ กลายเป็นผู้ชายแท้อย่าแกมแจหินแห่ ไส้แท้ๆตมนั่นอย่าให้มีเด้อครับผม แต่ว่าความเชื่อต่างๆเรื่องครับเขตล่างที่ถามมาก็เหลืออยู่ประมาณจัก 2-3 ครับคำถามนี่แหละมั้งเนี่ยเดี๋ยวสิตอบให้ครับทราบที่เหลืออยู่ครับที่ผมเว้าไปถึงเรื่องว่าเนี่ยครับ ฝันนะครับล่างตายมันมีอย่างแน่แม่นบอกที่ผมบอกว่าครับฝันแล้วครับมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายผู้ใดฝันว่าแขวออกแขวหักเนี่ยแขวร่อนเนี่ย ฝันเห็นดาวตกนะครับฝันเห็นฟ้าผ่าฝันเห็นนะครับคนคลุมหน้าสีดำ ฝันเห็นไฟไหม้เฮือนนะครับฝันว่าเครื่องบินตกใส่บ้านฝันว่าคนแต่งสุดดำนะครับหมู่ที่จากไปโดนๆนะครับมาหาในความฝัน ท่านว่าเป็นลางไม่ดีนะครับเป็นลางบ่ดี และจะมีคนตาย อาจจะบ่เป็นตัวท่านหรอกครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวญาติสนิทหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหมู่หรือว่าคนหักก็เป็นได้นะครับท่านว่าให้แก้ความฝันนะครับแก้ใส่ห้องน้ำแก้ใส่ส้วมแก้ใส่วัดกันแล้วแต่นะอันนี้ครับสถานการณ์ ก็บอกให้รับทราบนี่คือฝันที่มันเป็นอันตรายนะครับแต่ว่าคันฝันว่าแขวออกเนี่ยครับว่าคันบ่เลือดตกยางออกก็เสียเงินเสียทองแหละครับผมแน่นอนตลอดเด้ ลางเทื่อก็ว่านะครับเฮาจะตายนะครับท่านจะเกิดการตายนะครับมีการตายอันนี้บ่แม่นว่าคนตายเสมอไปเด้ธุรกิจล่มละลายนะครับถือโกง เสียเงินเสียทอง อันนี้ก็ถือว่านะครับตายคือกันนี่ครับตายในทางธุรกิจบ่แม่นสิตายแต่คนเสมอไปได้จะมองตรงนั้นนะครับผมนี่ก็ได้นะ แล้วก็คนบ้าย่างไปย่างมาอยู่ในเฮือนในซ่านโดยเฮาบ่รู้จักนี่ผมก็บอกไปเลยแหละครับ ผมบอกไปมื้อวานถึงมื้อก่อนนี่แหละบ้างเรื่องนี้นะครับผม ยังตั้งแต่อันที่ว่ามันมีเสียงกึกกักกึกกักเรียกพ่อใหญ่ว่าซั่นอันนี้เจ้านี่มาจากกมลาไสยบ้านเดียวกันพุ่นละแล้วก็มาจากท่าคันโทนะยามมื้อแลงมามันยังสิมีเสียงยางกึกกักกึกกักดังสนั่นคล้ายๆกับว่ามีของนะครับหนักๆตึงลงมาว่าซั่นมากระแทกกับฝาเฮือน หรือว่านะครับตบลงมาสู่พื้นนะครับสู่แป้นเฮือนก็มี เฮ็ดเสียงดังหลายในยามวิกาลเงียบๆนี่ดังไกลว่าซั่น และเมื่อท่านได้ออกมาเบิ่งไปพบ บ่มีหยังเพิ่นว่าบ่มีร่องรอยหยังเลยแปลกประหลาดประหลาดมันสิเป็นติดต่อกันทุกคืนเฉพาะคืนมื้อวันศีลเพิ่นว่า มันจะเป็นหยังพญาสีนาพญาสีนาว่าซั่น ห้วยคันอันนี้เนาะคนโบราณความเชื่อเนาะเพิ่นว่ามันเป็นการกระทำของผี หรือว่าญาติ หรือว่าวิญญาณที่มาบอกเหตุร้ายให้รู้ว่ามีการตายเกิดขึ้น อาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่แดนไกลก็เป็นได้นะ คันยามมื้อเช้าตื่นขึ้นเนี่ยครับอาจจะรับข่าวนะครับนะอาจจะรับข่าว ว่ามีผู้นั้นเสียชีวิตผู้นี้เสียชีวิตท่านว่า หากบ่สบายใจนะครับถ้าหากมันกุกกักกุกกักคนเสียก็จุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเฮือนในซ่านเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองให้ซอยคุ้มครองในบ้านในเฮือนญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่แดนไกลให้เขาเจ้าอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อว่าซั่นนี่นะครับสำหรับเสียงในยามวิกาลนะครับนี่ก็ได้เอา บอกให้รับทราบกัน แล้วก็พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสิ่งเหล่านี้มันเป็น สัญญาณบอกนะครับนี่ก็ได้สัญญาณบอกอย่างหนึ่งบัดที่นี่ที่ผมเว้าค้างไว้เด้อเรื่องเกลือนี่ครับผมไปหาเบิ่งตำรับตำราเก่าๆว่าเกลือนี่ครับที่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ในการโห้ยไปตามทางขณะนำศพออกจากบ้าน เพิ่นว่าหากอยู่ดีๆเนี่ยเนาะเกลือมันลงมาในพื้น เข้มนะครับเพิ่นก็บอกว่าเนี่ยครับล้างแล้วถูแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็มีอีกเข้มคือเก่าล้างแล้วถูแล้วตื่นเช้าขึ้นมาอีกยังมีคราบเกลืออยู่คือเก่าทั้งๆที่เฮาย้ายหนีแล้ว นะ อันนี้เพิ่นให้แก้เคล็ดด้วยการนำเกลือที่เหี่ยนั่น ใส่ มือขวาเด้อหยิบ แล้ววางเกลือนะครับให้มันพ่นครับไหล่ซ้ายของท่านนี่นะครับไหล่ทางด้านซ้ายหรือนำเกลือที่มันเหี่ยเนี่ยไปเผาในเตาไฟเด้อ ขณะเผาได้ห้ามเว้าอีหยังทั้งเบิดครับ แต่ให้คิดในใจว่าขอให้เรื่องร้ายๆเด้อ จงถูกเผาไปกับเกลือนี่เด้อให้มันเรื่องร้ายๆครับเผาไปกับเกลือนี่เอาแต่เรื่องดีๆไว้ พอเสือว่าหากแก้เคล็ดแล้วมันจะซอยให้เรื่องครับหนักๆในกลายเป็นเบาเด้อเอาย่าย ก็มีวิธีเท่านั้นแหละครับวิธีแก้มันนอกนั้นก็ทำบุญ นะครับสำหรับเกลือนี่ มันบ่ใครมีหรอกครับนานๆที่คล้ายๆกับหนึ่งข้าวแดงก็ยังพอดูอยู่ดิ หนึ่งข้าวแดงหนึ่งข้าวเป็นเลือดหนึ่งข้าวเป็นหนอนนี่พอดูอยู่ คันมันหนึ่งข้าวเป็นเลือดมากก็ไปวัดไปว่าครับนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไป นี่นะครับทางครับโบราณเพิ่นว่าแต่ว่าเกลือนี่ครับตื่นเช้าขึ้นมาเป็นขาวจากภาคจากภาคล่างแล้วก็สร้างถูแล้วก็ตาม มือใหม่มาก็มีคือเก่ามือใหม่มาก็คือเก่าขันสามเทือปั๊บนี่ครับต้องเอาเกลือ นะครับเอาไปเผาไฟดีที่สุดครับเอาเกลือไปเผาไฟ เกลือที่มันเหี่ยเนี่ยกวดเอากวดเอาใส่มันเป็นซากเป็นซากไปเผาไฟ และย่ามเผาเลยอย่าเว้าอีหยังทั้งเบิดเลยครับมิดเองติ่งให้คิดในใจ ว่าขอให้เรื่องร้ายๆเนี่ยครับให้มันถือเผาไปกับเกลือนี่เด้อให้มันเหลือแต่แนวดีๆให้เหลือตั้งแต่ครับสุขภาพร่างกายพลานามัยให้แข็งแรง นะ เอาตั้งแต่แหละครับเข้าของเงินทองมาให้เอาทรัพย์สินเงินทองมาให้แนวหลายๆเจ็บไข้ได้ป่วยให้หนีไปกับการเผาผลาญนี่แหละนั่นแหละครับวิธีแก้มีเท่านี้เองไม่มีอะไรแต่ว่าคำตอบนี่ครับโอ้เทื่อสิหามาได้นี่นะครับผมนี่ก็ได้ เทื่อสิหามาได้ก็ใช้เวลาหลายเติบเจ้าไปค้นพ้อว่านี่แม่นี่ก็ได้บ้าแปลกประหลดประหลาดอยู่ดีครับผมมันบ่ใครเกิดขึ้นนะล่างจังซี่เนาะ
อ้าวเบิ่งแล้วช่วงสุดท้ายละมั้งผมสิลาพี่ลาน้องไป นะ พ้อกันช่วงใหม่พุ้นละ สบายดีครับ